สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของการ์ตูนเรื่องหนึ่งละกันนะครับ ที่เป็นฮีโร่ที่ไม่ได้อยู่ในจักรวาล Marvel กับ ดี ซี นะครับผมในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Invincible นั่นเองนะครับผมซึ่งบอกกันเลยว่าไอซีรีส์เรื่องนี้จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นซีรีส์ที่ออกมานะครับผมสักพักหนึ่งแล้วล่ะ แต่เราเนี่ยเพิ่งมีโอกาสได้ดูซึ่งจริงๆแล้วอ่ะตัวผมเองอ่ะเคยอ่านมันมานิดนึงละเมื่อนานมาแล้วนะครับผมแบบนานมากๆแล้วอ่ะแต่ก็แบบไม่ได้มีเวลามาอ่านต่อนะครับว่าสนุกไหมก็สนุกดีนะครับผมแต่ในตอนนั้นน่ะคือติด The Boys มากกว่าไงโดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมถ้าใครอยากจะหาดูเนี่ยก็ดูได้ใน Amazon Prime เลยนะครับผมที่เดียวกับ The Boys สมัครทีเดียวเนี่ยนะครับผมได้ดูทั้ง The Boys แล้วก็ได้ดูทั้ง Invincible นั่นเอง ซึ่งไอ้สองเรื่องนี้นะครับผมมันจะมีความคล้ายๆกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันจะเป็นฮีโร่ที่มีความดิบเถื่อนนะครับดิบเถื่อนในที่นี้หมายถึงอะไร หมายถึงว่าเราจะได้เห็นถึงความเป็นจริงของโลกมากขึ้นเลยครับว่าการต่อสู้ของฮีโร่จริงๆเนี่ยนะครับผมมันก็มีอะไรที่เราไม่ได้เห็นผ่านแบบการ์ตูน Marvel ดี ซี ที่ทุกอย่างดูโลกสวยไปหมดอะคือถ้ามีวายร้ายมาบุกโลกจริงๆอะยังไงก็ต้องเกิดความเสียหายมีคนตายอะไรแบบนี้ถูกไหมโดยในเรื่องของ The Boys เนี่ยนะครับผมผมค่อนข้างจะชอบกว่า Invincible ตรงที่ว่ามันโชว์ถึงความแบบความเลวของมนุษย์มากกว่า ความวิปริตของมนุษย์มากกว่า แต่ในทางกลับกันเองเนี่ยในมุมของซีรีส์นะครับผมด้วยความที่ The Boys เนี่ยเอาคนจริงๆมาแสดงอะอ่าแน่นอนแหละมันได้ความเป็นคนจริงๆมามันเหมือนจริงมันสนุกมันแบบเฮ้ยรู้สึก real แต่อย่าง Invincible เนี่ยด้วยความที่ว่ามันไม่ได้แบบโอ้โหโรคจิต วิปริตบ้าคลั่งแบบ The Boys เนี่ยนะครับผมแต่มันแบบโอ้โหต่อยกันมันเดือดนะครับต่อยกันเลือดสาดแขนหัก ก็เรียกได้ว่านะครับผมเป็นการ์ตูนเนี่ยเหมาะแล้วนะครับเพราะเป็นการ์ตูนเองเนี่ยทำฉากต่อสู้ฉากแอคชั่นอะไรได้แบบว่าจัดเต็มมากๆเลย ซึ่งเรื่องราวของแบบทั้งสองฝ่ายเนี่ยอา The Boys อ่ะผมดูจบทั้งของซีรีส์แล้วนะครับผมก็คือซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสองแล้วก็อ่านการ์ตูนเนี่ยก็อ่านครบทุกเล่มแล้ว ก็เลยพอจะพูดถึงเนื้อเรื่องได้ แต่อย่างในฝั่งของ Invincible เองเนี่ยนะครับผมผมยังอ่านไม่จบนะครับก็ยังพูดถึงไม่ได้ แต่บอกไว้เลยว่า The Boys เนี่ยโอ้โหในการ์ตูนนะเราได้ทำเอาไว้แล้วคะแนนนี่คือแบบเต็มมาบอกเลยว่าแม่งโคตรมันโคตรเดือด แล้วก็โชว์ถึงความวิปริตมากๆนะครับผมคือต้องการที่มันจะสื่อเลยอะถูกปะซึ่งในซีรีส์เองเนี่ยก็มีฉากต่อสู้อาจจะไม่เยอะมาก แต่ก็บอกเลยว่าควรค่าแก่การไปดูครับ แต่อันเนี้ยโอเคเราได้เคยรีวิว The Boys ไปแล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึง Invincible กัน ซึ่งในมุมของซีรีส์เองเนี่ยผมก็ยังดูไม่ครบนะ มันมี แปด ตอนนะครับผมซีซั่นหนึ่งที่ออกมาแล้วเนี่ย แต่ตอนหนึ่งเนี่ยหุยอาจจะฟังดูแค่ แปด ตอนเอง แต่ตอนหนึ่งค่อนข้างยาวนะเกือบชั่วโมงเลย เหมือนอารมณ์แบบดูหนัง แปด ภาคก็ได้นะครับผมอาจจะแบบว่า สอง ตอน หนึ่ง ภาคก็เท่ากับดูหนังสัก สี่ ภาคละกันนะครับ โดยเรื่องราวเนี่ยนะครับผมมันค่อนข้างจะแตกต่างกับ The Boys เยอะนะ คือคนละเรื่องกันเลยดีกว่า Invincible เนี่ยนะครับผมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฮีโร่นี่แหละ อารมณ์เหมือนแบบโลกที่เป็นฮีโร่นี่แหละครับผมแค่เราจะได้เห็นว่าเฮ้ยการเป็นฮีโร่จริงๆเนี่ยมันจะแบบว่าไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิด แล้วมันไม่ได้โลกสวยอย่างที่เราคิดอะไม่ใช่ว่าเป็นฮีโร่แล้วเด็กๆจะชื่นชอบเราเห็นเราเป็นฮีโร่อย่างเดียว เห็นเราเป็นไอดอลอย่างเดียว มันก็มีมุมมืดๆของฮีโร่ที่ไม่ได้โชว์ให้ทุกคนเห็นเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คืออันเนี้ยคือบอกเลยว่าถ้าบอกไปอ่ะมันจะ spoil อย่างแน่นอนนะครับผมแต่เอาเป็นว่าเรื่องราวเนี้ยมันมีเซอร์ไพรส์รอเราอยู่เยอะนะครับผมคือแบบว่า ไม่ไม่ได้คิดว่ามันจะมีอะไรแบบเนี้ยแบบมึงมาแบบกูไม่ได้ตั้งตัวกูดูดูอยู่อย่างตอนแรกดูไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูซีรีส์ฮีโร่นี่ว่าแต่แบบ เฮ้ยรออยู่ฉากนั้นมันจะมาเมื่อไหร่วะเพราะอ่านมาแล้วแต่แบบว่ามันมาทีมันก็แบบโอ้โห ก็สะใจจริงๆไงครับผมแต่บอกไว้เลยว่าเรื่องเนี้ยจุดเด่นของมันก็คือแบบกูเดาไม่ออกอะกูแบบ เออไอ้เหี้ยมันจะมาตอนไหนวะไอ้ฉากที่เรารออยู่ซึ่งคิดดูขนาดผมรู้เรื่องมาอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะมันยังแบบเซอร์ไพรส์เลยอะถ้าท่านผู้ชมดูแบบไม่รู้อะไรเลยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สนุกมากนะครับผมแนะนำเลยเรื่องนี้คือแบบว่าถ้าไม่รู้จะดูอะไรเลยเนี่ยเฮ้ยรีบดูก่อนเลยเพราะเดี๋ยววันพุธโลกิมาแล้วก็รีบดูเนี่ยแปดตอนเองนะครับผมดูวันเดียวก็จบนะครับซึ่งเรียกได้ว่าคุ้มค่ากับการดูไหมบอกเลยว่าคุ้มมากตอนนี้ผมดูมาถึงตอนที่ห้าแล้วก็คิดว่ามันสนุกจนแบบว่าเอ้ยต้องเอามาพูดก่อนเพราะจริงๆวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องอื่นกันนะครับผมแต่แบบว่าเออเราดูแล้วมันติดมากเลยอ่ะเพิ่งมาเริ่มดูตอนเช้านี่เองก็นะครับผมไปตามกันเลยนะครับคะแนนในตอนนี้ดูมาเนี่ยนะครับผมประมาณเรียกได้ว่าครึ่งแรกของซีรีส์แล้วกันก็อ่ะเอาไปเลยนะครับผมเก้าเต็มสิบครับคือจริงๆถ้ามันเป็นคนแสดงอ่ะมันจะได้แบบสิบห้าเต็มสิบเลยก็ได้แต่แบบว่าเออเอาคนแสดงมาแสดงในสเกลที่ใหญ่ขนาดนี้ ซี จี เยอะขนาดนี้มันก็คงทำไม่ได้แหละแล้วด้วยความเป็นแอนิเมชันสไตล์ฝรั่งอ่ะคือจริงๆผมเป็นคนชอบดูแอนิเมชันสไตล์แบบญี่ปุ่นมากกว่าก็เลยอ่ะหักคะแนนนี้เป็นหนึ่งอันแล้วกันเดี๋ยวมันจะ perfect ไปแต่ก็บอกเลยว่าควรค่ากับการดูสนุกมากเลยนะครับสนุกจริงๆลองไปดูกันได้แล้วถ้าแบบสมัคร Amazon Prime แล้วอยากจะหาซีรีส์ดูอื่นๆก็แนะนำ The Boys นะครับผม Man in the High Castle นะครับเอ่อ American God นะครับผมไปดูกันได้เลยสนุกมากอย่างแน่นอนยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วขอตัวไปดู Invincible ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าดูจบซีซั่นหนึ่งเนี่ยนะครับผมเราจะมาคุยกันแบบเหมือนหลังดูอีกทีหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับผมเพราะว่าวันเดียวก็ดูจบแล้วครับมันสนุกน่าติดตามจริงๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไปไล่อ่านต่อซึ่งผมคิดว่าผมเองอ่ะอ่านไปนิดเดียวเนี่ยยังอ่านไม่ถึงตอนจบของซีซั่นหนึ่งเลยอาจจะอยู่ในตอนแบบตอนที่เจ็ดอะไรแบบนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอ่านถึงตอนไหนแต่บอกเลยว่าเดี๋ยวดูซีซั่นหนึ่งจบเนี่ยปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราพูดคุยหลังดูแล้วเดี๋ยวเราไปพูดถึงโลกิกันก่อนแล้วเดี๋ยวในระหว่างนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องมาพูดถึง Invincible กันบ้างเลยครับผมบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยรอดูอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเราจะให้มาอ่าน comic เนี่ยก็ไปติดตามอีกช่องหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือ Comic World Story นั่นเองยังไงในวันนี้ก็ผมหมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ